สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดพยากรณ์ครึ่งเดือนหลัง 2566 เดือนพฤษภาคมนะคะ หลังเลือกตั้งคุณจะปังหรือจะต้องเข้าไปชาร์จแบตหรือจะพังยังต้องเข้าไปซ่อมนะ ไปนอนโรงพยาบาลหรือเปล่า ชาวลัคนาราศีมีนแอดต้องบอกแบบนี้ ดาวเจ้าเรือน วินาศของเจ้าตาเนี่ยกลุ่ม เรือนกระดุมพระถูกไหมคะ แอดเลยบอกลัคนาราศีมีนมาตลอดเลยว่าคุณกำลังถูกล้วงทรัพย์ แต่ปรากฏว่าดาวตนุรักษ์ของคุณไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ เมื่อไม่กี่เวลาที่ผ่านมาพฤหัสเข้าเป็นราชาโชคในเรือนกระดุมพระ นั่นแสดงว่าเจ้าตาเริ่มหาเงินเก่งนะคะ มันต้องหาเงินเก่งอยู่แล้วเพราะมันมีรายจ่ายอยู่ เป็นผู้มีมันสมองคล่องแคล่วในการคิดการทำมาหากินมี ความขยันมีวิริยะอุตสาหะในการทำมาหากิน ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลที่ รับราชการหรือทำงานประจำอะไรต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้บางคนก็ขยันทำโอที ขยันหาช่องทางทำมาหากินที่เพิ่มขึ้นนะคะ แน่นอนรายจ่ายยังคงอยู่ แต่ปรากฏว่า ในเรือนการเงินน่ะมันมีทั้งดาวราชาโชค ดาวเทวีโชคนะคะ ดาวที่ทำให้เจ้าตาประสบความสำเร็จ หลายๆอย่าง เพียงแต่ว่าดาวที่มันจับจ่ายใช้สอยมันก็มา เจ้าชะตาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้หาเงินได้ หากินเก่ง มีวิริยะ มีมานะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่ามีคนช่วยเหลือ มีคนชื่นชม มีคนผลักดัน ให้เจ้าชะตาได้รับเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง ติงนิดเดียวนะคะ เตือนนิดเดียว ไอ้เรื่อง การทำมาหากินในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอย่าเป็นคนที่ ทุจริตหรือทำอะไรต่างๆที่มันทำให้เจ้าชะตาจะเสื่อมเสียในเวลาต่อไปที่พฤหัสเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี คือตอนนี้แอดบอกเลยนะ บางคนก็พบเจอช่องทางอะไรต่างๆที่แบบ มันเกิดความโลภอ่ะ มันเกิดเรื่องของการไม่เกี่ยงวิธีการที่จะได้มาเรื่องของเงิน มันมีเรื่องที่แบบว่าสามารถที่จะรับมาได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเจ้าชะตาก็คิดว่าไม่มีใครรู้หรอก แต่เชื่อแอดมินเถอะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนกระดุมพระแล้วเป็นอริ มันมีคนจ้อง มันมีคนมอง มันเพียงแต่ว่ามันรอให้เจ้าชะตาพลาดพลั้งเท่านั้นเอง พระราหูหรือเจ้าเรือนวินาศเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระ แอดต้องบอกแบบนี้นะ กรณีที่พระราหู เข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระ เจ้าชะตาให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน หรือการอะไรต่างๆก็ตาม แต่สำหรับเจ้าชะตาแอดมองว่ามันมีเรื่องของการได้รับเงินชดเชย มันมีเรื่องของการหาเงินหารายได้ในทางที่ไม่เปิดเผยอยู่ ก็เลยต้องเป็นห่วง ก็เลยต้องบอกกันก่อนนะคะ ว่าช่วงระยะเวลานี้มันมีโอกาสแบบนี้ หรือ มีโอกาส กู้แบงก์กู้ธนาคารขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานนะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเสียเงินเสียทองเพราะศัตรูลับมาทำร้ายทำลายอย่างที่แอดมินบอกมรดกพกห่อนี่ก็ชัดเจนมากๆ30พฤษภาคมก็ชัดเจนได้มากๆได้บ้านได้ที่ดินได้ทรัพย์สินอะไรประมาณอย่างนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้แบบนั้นด้วยทีนี้เจ้าชะตา ดาวพระอาทิตย์เนี่ยหรือเจ้าเรือนอริเนี่ยจะออกไปสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะมีตำแหน่งเป็นคู่สมพลเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของการไปทำสัญญาและมีการติดขัดเสียหายอะไรนิดหน่อยต้องปรับปรุงต้องรอบคอบต้องละเอียดนะคะสหัชชะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเวลาที่เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันหมายถึงว่าเจ้าชะตามักจะเข้าไปติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากในเรื่องของการทำงานทำการต่างๆการเดินทางการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะการไปพูดคุยการไปจัดการอะไรที่มันจะต้องได้ออกเดินทางหรือได้พูดได้ติดต่อสื่อสารเนี่ยแอดบอกเลยว่าเจ้าชะตาค่อนข้างประสบความสำเร็จถ้าคุณเป็นอยู่ในเส้นสนกลใดไม่ว่าจะเป็นฟันเฟืองตัวใดเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทออกเงินให้กู้ฝ่ายสินเชื่อนะคะหรือว่าไปลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันเกี่ยวกับ เครื่องมือสื่อสารอะไรก็ได้ช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่า แม้มันจะยากลำบากแม้มันจะมีอุปสรรคแม้มันจะไม่ก้าวหน้าเท่าที่ใจต้องการแต่แอดมองว่า มันเป็นไปในทิศทางค่อนข้างดีเจ้าชะตาจะต้องแบบใจเย็นในเรื่องนี้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์มันเป็นดาวเจ้าเรือนอริเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะด้วยนะคะ แล้วเวลาที่มันมาจากเรือนการเงินมันจะมีเรื่องพวกนี้มีเรื่องปัญหามีเรื่องการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาไม่ลงตัวนู่นนี่นั่นมาให้เจ้าชะตาปวดหัวแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการปวดหัวในแบบว่า เจ้าชะตาผ่านไปได้อะ คือจริงๆแล้วอริเข้าในเรือนสหัชชะเป็นคู่สมบูรณ์นี้เล่นหุ้นได้ลงทุนได้นะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าถ้าคุณขายตรงถ้าคุณทำแอมเวย์คุณไปเชิญชวนเพื่อนฝูงในช่วงระยะเวลานี้ก็เพื่อนฝูงก็จะมาทำงานกับเจ้าชะตานะคะตัวเองนะคะบางคนลักษณะที่อริเข้าสู่สหัชชะแล้วมีตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นคู่สมพลเนี่ยถ้าเรียนหรือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของยาเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับงานต่างๆที่มันต้องเดินทางการเรียนการเจรจางานเกี่ยวการเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเทคโนโลยีสมัยนี้เรียกว่าอะไรอะ เทคโนเรียนเทคโนเรียนสารสนเทศเรียน อะไรนะคะ แอดเดี๋ยวนี้ก็ขี้ลืมมากเนี่ยแอดก็รอพระพุธย้ายนะคะเวลาคิดคำอะไรต่างๆเรียนนิเทศอะสมัยแอดมันเรียกว่าเรียนนิเทศสมัยนี้ไม่รู้ว่าเรียนอะไร เรียกว่าเรียนอะไรนะคะหรือแม้แต่วิศวะอะไรต่างๆก็ตามนะ ก็จะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเพราะมันเป็นเรื่องการเรียนที่ เกี่ยวกับการออกไปแล้วไปทำงานหนัก ออกไปแล้วไปติดต่อสื่อสารออกไปแล้วไปเป็นครูอาจารย์เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศก็ได้นะคะอริสหัสชะเนี่ยมันเป็นเรื่องของความยากลำบากในการสื่อสารทิศทางของการสื่อสารที่มันไม่ใช่ภาษาที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องต้องอดต้องทนต้องต่อต้องสู้ต้องแก้ปัญหาไปในช่วงระยะเวลาตั้งแต่15ไปจนถึง30พฤษภาแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะอะไรที่คิดใหม่อะไรที่ทำใหม่อะไรที่ต่อสู้มาเจ้าชะตาจะค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะตัวเจ้าชะตาเองเนี่ย จะต้องบอกว่าหลังจากที่พระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะมีคำทำนายในแบบที่แอดมินบอกมาปัตตานีก็เข้าไป ดาวพระเกตุที่อยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยจะเดินเข้ามาอยู่ในภพเรือนอารินะคะเพราะว่าทิศทางของการเดินของดาวต่างๆกับดาวพระเกตุนั้นแตกต่างกัน ดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนอาริเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางเหน็ดเหนื่อยจากการเจรจาเห็นไหมคะมันไปสอดคล้องว่าช่วงระยะเวลานี้บางท่านบางคน ก็จะเจรจามากเป็นพิเศษพูดมากเป็นพิเศษนะคะ อาริเข้าเรือนสหัชชะบางคนทวงหนี้นะคะวินาศเข้าเรือนกระดุมพระนี่ก็บางคนก็ทวงหนี้ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินก็ตรงนะคะก็จะประสบความสำเร็จก็ได้รับโชคลาภก็ได้รับราชาโชคนะคะพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนอริหรือเรียกว่าภพเรือนที่6นะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ย ต่อสู้ฟันฝ่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการบริการไม่ว่าอะไรก็ตามต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยยอมทำนะต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อที่ตัวเองจะได้มีความภาคภูมิใจในการงานที่ทำต้องบอกว่าไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะคะยิ่งคนที่ทำงานอย่างที่แอดบอกเป็นนักกฎหมายเป็นฟันเฟืองต่างๆในฝ่ายสินเชื่อเป็นอะไรก็ตามนะให้ออกเงินกู้หรืออะไรก็ตาม เป็นคนขายประกันเป็นคนทำอะไรที่เกี่ยวกับวินาศอริมรณะแอดบอกเลยว่าประสบความสำเร็จและเข้มแข็งมากคือมีคนปัดแข้งปัดขาก็ไม่สนใจอะนะคะเจ้าชะตาจะต่อสู้ฟันฝ่าอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยแล้วทุกครั้งที่คุณผ่านมาได้คุณจะแบบฮึบคือเวลาที่คุณทำงานคุณอาจจะโดนด่าโดนนู่นโดนนี่โดนลูกค้าต่อว่าโดนเพื่อนร่วมงานอิจฉาริษยาอะไรแต่พอคุณได้ชิ้นงาน1ชิ้นคุณก็มีความภาคภูมิใจตัวเองมากไม่เห็นแก่เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยรู้สึกว่าโอ้ตัวเองนี่เป็นอะไร Wonder Woman เป็นฮีโร่เป็นซูเปอร์แมนฉันทำได้อะไรเงี้ยมันเหมือนพระเกศเนี่ยมา up อะ ให้เจ้าชะตามีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นมีความสุขในการทำงานมากขึ้นไม่ว่างานนั้นน่าจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนพระเกศยังแปลได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยดันเนี่ยให้เจ้าชะตาไม่เหน็ดไม่เหนื่อยในสิ่งที่ทำ เขาเรียกว่าไม่ทุกข์ใจไม่เข็นใจทำทุกสิ่งทุกอย่างไปแบบว่า ลุยไปข้างหน้าฉันรู้ว่าเมื่อฉันลุยมันจะประสบความสำเร็จมันจะดีงามมันจะต้องดีให้ได้อย่างเงี้ยเจ้าชะตาเป็นคนแบบนี้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยมันจะดีขนาดไหน30พฤษภาคม ดาวพระศุกร์ของเจ้าชะตาเข้ามาสู่ภพเรือนปุตตะนะคะเป็นราชาโชคบางคนได้แฟนเด็กประคับประคองกันไปต้นเดือนจนถึงท้ายเดือนพฤษภาคมโอ้ยทะเลาะเบาะแว้งกันไม่รู้เท่าไหร่ปรากฏว่าพระศุกร์เข้าสู่ราชาโชคในเรือนปุตตะปุ๊บไอคนที่ยังไม่ได้แต่งเนี่ย ที่แอดมินพูดถึงโสดเนี่ยบางคนแบบโสดก็คือโสดเลยแอดมินไม่มีแฟนเลยไม่ใช่โสดเนี่ยมีทั้งไม่มีแฟนเลยหรือมีแฟนแต่คุณยังไม่ได้นับว่าอยู่บ้านเดียวกันแฟนไปไปมาๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีทิศทางที่ดีคุยกันรื่นไหล สบายใจ พากันไปเที่ยวในที่ต่างๆมี2เคสนะแต่ว่ามันเป็นราชาโชคแอดต้องทำนายอย่างนี้ และทำนายไปว่าบางคนบางคู่ ก็ต้องพูดกันไปถึงว่ามีโอกาสแยกกันไปทำงานด้วยความรักและคิดถึงกันนี่แหละ ก็มีโอกาสต้องแยกห่างแยกจากกันนะคะมีความคิดถึงออกมา ลัคนาราศีมีนบางคนได้พบเจอกับคู่ครองคนรักนะคะ ที่เขาเรียกว่าเข้ามาจีบเข้ามาพัวพันเข้ามาสนิทในช่วงระยะเวลานี้ในลักษณะที่เป็นเด็กกว่านะคะ ตัวเจ้าชะตา บางคนก็เปย์มากเลยเพราะอะไรเพราะดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นเดือนแห่งการต้องได้รับการเปย์ก็แสดงว่า ทั้งคนมีคู่ทั้งคนไม่มีคู่คุณค่อนข้างจะเปย์คู่ครองคนรักและดูแลเขาราวประหนึ่งว่าเขาเป็นบุตรหลานบริวารของเจ้าตาหรือเขาเป็นเด็กกว่าคุณจริงๆหรือเขามีนิสัยเด็กๆกว่าคุณก็ได้นะคะเจ้าชะตาจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงเรื่องของการเงินการทองด้วยก็เรียกว่าถ้ายังไม่มีใครมีโอกาสพบรักถ้ามีแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานช่วงระยะเวลานี้ทุกอย่างออกมาในลักษณะที่ ก็สดใสอยู่นะก็โดดเด่นอยู่นะลัคนาราศีมีนนะคะแต่บางคน แอดบอกแบบนี้มรณะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะปัตตานีอยู่ในเรือนกระดุมพระและในเรือนกระดุมพระเป็นนิจ เจ้าชะตาบางคนจบกันเพราะเรื่องบางเรื่องนะคะจบกันเพราะเรื่องราวบางอย่างในลักษณะที่ว่ามรณะเนี่ยดาวมรณะเป็นราชาโชคก็จริงแต่ดาวปัตตานีที่เข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระเจ้าเรือนของภพอะ มาเป็นนิจและไม่เข้มแข็ง ในเรือนนี้แอดมองว่าบางคนบางคู่มีโอกาสเลิกลาหย่าร้างหรือมีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากคู่ครองคนรักเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆก็เปลี่ยนสถานะคือมันมีโอกาสเลิกกับทั้งเพื่อนเลิกกับทั้งแฟนเลิกกับทั้งคู่ครองคนรักได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันดีๆมันมีโอกาสแบบนั้นนะฮะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยดาวปัตตานีเนี่ยเข้าไปกุมคู่อยู่กับดาวเจ้าเรือนวินาศ คุณเห็นไหม คู่ครองคนรักกุมคู่อยู่กับเจ้าเรือนวินาศบางทีการเลิกลาหย่าร้างมันพลิกผันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วการพูดจาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะเลาะเลาะเปาะเปาะแปะแปะกันมานานแล้วแต่เจ้าชะตา เลือกที่จะนิ่งเงียบแต่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่ามรณะเข้าสู่ภพเรือนภูตะมันมีอะไรบางอย่างให้ลัคนาราศีมีนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้ละ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย เสาทับเรือนวินาศเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนกดุมภะมันด้านช่วงระยะเวลานี้ละค่ะ มันไปจับคู่กับเจ้าเรือนคู่ครองคนรัก ทั้งๆที่ดาวดีทั้งคู่นะแอดบอกนะมันมีดาวไม่ดีแค่ดาวคู่ครองคนรักนี่แหละเพราะคู่ครองคนรักมักจะหงุดหงิดใส่ชาวลัคนาราศีมีนบางคนหงุดหงิดเรื่องเงินทองบางคนหงุดหงิดเรื่องครอบครัวของเจ้าชะตาบางคนหงุดหงิดที่เจ้าชะตาต้องเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยๆหรือดูแลผู้ใหญ่นะคะมันมีโอกาสทั้งคุณทั้งคู่ครองคนรักอะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาให้กัน จนกระทั่งนำพามาซึ่งความ เขาเรียกว่าการเลิกลาหย่าร้างเปลี่ยนสถานะนะคะ คือมันมีลักษณะของที่แอดมินอยากบอกว่า มันมีลักษณะของการเลิกกันก็ได้ หรือปรับความเข้าใจแล้วอยู่กันต่อก็ได้นะคะคือมีนจะเป็นแบบนี้ถูกกัดเซาะจากคู่ครองอยู่เสมอเพราะอะไรเพราะคู่ครองของคุณเนี่ยคือแอดจะบอกแบบนี้นะการที่คุณมีดาวพระพุธเป็นคู่ครองไม่ได้หมายถึงว่าคุณเปลี่ยนคู่ครองแล้วคู่ครองคุณจะไม่มีนิสัยแบบนี้มีนลองสังเกตตัวเองเถอะคู่ครองคนรักของคุณจะฉลาดเจ้าเล่ห์ช่างพูดถูกไหมคะจะมีลักษณะความเป็นอาร์ตตัวแม่สูงมากเพราะคู่ครองคนรักของคุณเนี่ย ราศีประจำตัวของเขาคือราศีกัน คนที่คุณจะคลิกมักจะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วคนที่จะทำให้คุณเครียดก็เป็นลักษณะอย่างนี้มีความเป็นผู้หญิงสูงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะมีความปราณีตพิถีพิถันมีความละเอียดอ่อนสูงตอนคุณเริ่มโปรโมชั่นคุณเริ่มรักคุณชอบแบบนี้แหละแต่เวลาคุณเครียดคุณเบื่อหน่ายคุณไม่อยากได้ความละเอียดอ่อนตรงนี้เพราะฉะนั้นมีนจะต้องถามตัวเองเยอะๆว่าเลือกเขามาด้วยเหตุไหนแล้วเลิกกับเขาด้วยเหตุอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าอะไรต่ออะไรมันสามารถปรับจูนกันเข้ามาได้เนี่ยแอดมองว่าในเรื่องของจุดของความรักมันค่อนข้างดี ลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้ามันไม่มีเรื่องอย่างที่แอดมินบอกนะแอดบอกเลยว่าเรื่องของความรักคนรักจะนำโชคลาภมาให้คุณทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคุณเกิดความสุขสมบูรณ์เกิดเรื่องราวดีๆนะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปท่องเที่ยวร่วมกันนะไปต่างประเทศไปอบรมสัมมนาไปพูดคุยกันแต่มันก็มีเกณฑ์ที่สองคนเนี่ยพอหลังจากที่อยู่ด้วยกันแล้วก็แยกจากกันเพราะว่ามันเป็นการแยกคือไปทำงานบางคนทำงานจนไม่มีเวลาให้กันก็มี พระศุกร์เป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นใช้พระศุกร์ให้ดีพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของโลกภพโลกภพเมืองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นศุกร์ก็ยังเป็นดาวที่ส่องสว่างเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ถ้าอย่างไรแล้วแอดแนะนำสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหากันมาระหองระแหงตั้งแต่ต้นเดือนจนกลางเดือนจนฟังแอดมินตอนนี้ลองอดทนนะคะให้ถึงวันที่30พฤษภาคมหลายสิ่งหลายอย่างมันจะมีโอกาสมากขึ้น เรื่องความรักมันไม่จำเป็นต้องเราเป็นผู้นำหรือเขาเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตามก็ได้ใครจะทำให้ชีวิตความรักมีความสุขก็ได้ทั้งคู่ขอให้เจ้าตาเชื่อมั่นในกันและกันเป็นคู่ครองที่เป็นคู่คิดนะ เป็นคู่มิตรต่อกันไม่ใช่เป็นฝ่ายตรงข้ามต่อกันรับรองว่าลัคนาราศีมีนคุณจะผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปได้นะคะความรักเนี่ยคนรักเนี่ยถ้าสมมุติว่าประคับประคองกันมาดีๆคนรักจะให้โชคลาภ คนรักอาจจะค่อนข้างเจาะแจ๊ะพูดนั่นพูดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเจ้าตาเข้าใจอ่ะคุณเลือกเขาตั้งแต่เขาเป็นแบบนี้แล้วเขาช่างพูดช่างคิดช่างเจรจาช่างละเอียดอ่อนคุณเลือกเพราะแบบนี้เพราะสุดท้ายคุณจะมารำคาญส่วนนี้เนี่ยต้องดูดีๆลัคนาราศีมีนเองก็ใช่ย่อยเวลาที่เดี๋ยวผลักเดี๋ยวดึงเขาอ่ะเวลาที่อยู่ในถ้ำล่ะเวลาแบบอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆฉันตอนนี้ไม่อยากพูดเลยทำไมแอดบอกแบบนั้นคุณเป็นตนุคุณเป็นพฤหัสบดีคุณเห็นพวกที่คงแก่เรียนไหมคุณก็เป็นแบบนั้นแหละในเวลาที่คุณตั้งอกตั้งใจทำอะไรคุณดีดทุกคนออกนอกตัวเองเพราะคุณต้องการความสงบเพราะคุณเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศของภพโลกนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นเรือนวินาศเป็นราศีวินาศของภพโลกเพราะฉะนั้นในบางคราวที่ลัคนาราศีมีนไม่ต้องการใครเลยคือไม่ต้องการจริงๆอยากจะอยู่คนเดียวจริงๆไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วยจริงๆเพราะฉะนั้นจะต้องรู้จักตัวเองนะรู้เขารู้เราความรักราบรื่น บางอย่างลัคนาราศีมีนก็ต้องเขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรมกับคนรักด้วยนะคะ คือแอดเชื่อมันมีดาราคนหนึ่งลัคนาราศีมีนแล้วเลิกกับคู่ครองคนรัก มันไม่ใช่ไม่มีเหตุการณ์อะไรหรอกแต่ราศีมีนเป็นคนเก็บนะคะเก็บ แล้วก็ไม่พูดในตอนที่มันเกิดเรื่องเก็บจนกระทั่งสุด นะคะไม่บอกว่าต้องการอะไรอาจจะบอกบ้างและอีกฝ่ายไม่ปรับก็ยังอยู่กันต่อได้จนกระทั่งความสัมพันธ์ขาดผึงมีนก็จะเป็นคนที่ไม่บอกอยู่ดีว่าเป็นเพราะอะไร ก็ไม่พูดนะคะอันนี้คือลัคนาราศีมีนโดยรวมส่วนใหญ่และที่แอดมินเจอก็เป็นนะคะเพียงแต่แอดเนี่ยครึ่งนึงเป็นมีนแต่ครึ่งนึงเป็นตุลไงมันก็เลยมีความตรงไปตรงมาของตุลมาประคับประคองด้วยว่าเฮ้ยบอกเถอะถ้าจะต้องเลิกนะเป็นแอดอาจจะบอกเถอะ เจ็บสั้นดีกว่าปวดนานเราไม่อยากเป็นอะไรแผลเป็นของใครแน่นอน ทีนี้เรามาดูเพราะฉะนั้นตุลเนี่ยในครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมแอดบอกเลยว่าเรื่องของการเงินการงานความรักโดดเด่นขึ้นทั้งสิ้นนะคะมีมุมร้ายอยู่บ้างแต่คุณแก้ไขและผ่านไปได้การเงินที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงประโคมโหมโรงเจ้าชะตาได้รับการปรับเปลี่ยนบางคนมีตำแหน่งแห่งที่เพิ่มขึ้นบางคนมีโอกาสสร้างชื่อเสียงบางคนธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวพระศุกร์จะตกหลุมตกล่องแน่นอนว่าแอดกำลังจะบอกเจ้าชะตาว่าทำอะไรก็ตามทำตรงไปตรงมาอย่างที่แอดเตือนในตอนแรกตอนตามดาวนะคะเพราะถ้าเกิดชาวลัคนาราศีมีนคุณคิดรวยทางลัดแบบผิดๆเมื่อไหร่ปัญหาเกิดตอนพระอาทิตย์ตกอับแน่นอนนะคะชาวลัคนาราศีมีนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตรงไปตรงมาผลประโยชน์จะเกิดกับคุณในช่วงระยะเวลานี้การเงินอยากได้เท่าไหร่มีช่องทางที่จะทำมีช่องทางรับเข้ามาแล้วก็มีช่องทางจ่ายออกไปราหูยังไม่ไปคุณต้องรอตุลาและตุลาถ้าราหูไปนะพระศุกร์ของคุณเข้มแข็งด้วยในเรือนมรณะนะคะมรณะเป็นมรณะเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาเรื่องของการทำงานที่มันเกี่ยวกับสินเชื่อเกี่ยวกับประกันภัยเกี่ยวกับกฎหมายอะไรมาโดดเด่นเรื่องของการเป็นคุณหมอพยาบาลโดดเด่นประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยเห็นไหม ดาวทุกดวงมันมีสลับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางถ้าดาวบางดวงไปในทิศทางที่แย่ดาวบางดวงจะเข้ามาสู่ทิศทางที่ดีนี่เป็นลักษณะของลัคนาราศีมีนคือคุณไม่จนแต้มคุณจะมีลักษณะไม่ค่อยจนแต้มในบางเรื่องไม่มีหลังพิงฝามีทางออกเสมออารมณ์ประมาณว่าประตูตรงนั้นปิดหน้าต่างฉันก็ออกได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะลัคนาราศีมีนไม่จนแต้มคือมีหนทางสำเร็จหรือมีหนทางเอาตัวรอดเสมอนะคะส่วนเรื่องความรักก็อย่างที่บอกระมัดระวังเรื่องของ ความเบื่อหน่ายกันแล้วกันนะคะคือมันเหมือนน้ำอ่ะชาวลัคนาราศีมีนคุณก็เป็นน้ำอยู่แล้วคุณเป็นธาตุน้ำอยู่แล้ว เหมือนคุณมีหัวใจเป็นภาชนะละกัน เวลาที่อดทนก็จะน้ำหยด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 จนกระทั่งเต็มแก้วค่อยพูดอันนี้ช้าแล้วนะคะเรื่องการปรับปรุงช้าแล้วและมีนะคุณสังเกตนะเวลาคุณอยากให้คุณให้เป็นน้ำไหลเลยให้จนเต็มยอมจนเต็มและพ้นช่วงโปรโมชั่นโอ้ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นความรักประคับประคองดีๆส่วนคนมีคู่เนี่ยถ้าเกิดอดทนฝ่าฟันเกี่ยวกับเรื่องอุปสรรคจุกจิกจุกจิกไปได้แอดว่าคู่นำเงินมาให้ความสำเร็จมาให้โชคลาภมาให้นะออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ ต่อไปนะคะเรื่องของสุขภาพบ้างสุขภาพระวังฟันเล็บนะคะระวัง เขาเรียกว่าอะไรกระดูกข้อต่ออะไรเงี้ยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะโอกาสเกิดขึ้นได้เนาะ การเงินการงานความรักสุขภาพครบแหละเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังถามว่าปังไหมทั้งปังทั้งพลังเยอะเสน่ห์ก็มากนะคะระวังความรักที่มากกว่า2ฝ่ายระวังการพูดคุยสเปะสปะเพราะระยะนี้พระศุกร์หรือว่าเจ้าเรือนสหัชชะมีเสน่ห์การพูดคุยที่มันมากกว่า1คนถ้าเจ้าชะตามีคู่ครองคนรักอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปพูดหรอกสุดท้ายแล้วมันเป็นอะไรวจีกรรมมโนกรรมการคิดนอกใจโดยแบบที่ยังไม่ได้นอกกายไปอะถามว่าบาปไหมมันก็บาปเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเสี่ยงนรกก็ไม่ต้องไปทำนะคะอย่าบางคนไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ก็อะไรที่มันเสี่ยงกับครอบครัวแตกแยกก็อย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงกับการสูญเสียคนที่คุณกว่าจะได้มาอย่างยากลำบากก็อย่าไปทำเรื่องความสนุกแค่1นาที2นาทีอย่าไปทำเชื่อแอดมินเถอะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครมีความสุขเลยแม้แต่ตัวเจ้าชะตาที่กระทำไปก็ได้ความสุขแค่ชั่วในระยะเวลาสั้นๆอย่าไปทำเชื่อแอดเถอะนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดาวครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีมีนนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนให้ช่องแข็งแรงด้วยการแชร์คลิปด้วยการส่ง Super Thanks ให้แอดมินพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ